สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ผมจะมีอะไรดีๆมาแนะนำสำหรับคนที่อายุ 40 ขึ้นนะครับ <laughs> พอเอ่ยถึงอายุ 40 ขึ้นแล้วก็ทุกคนจะต้องเจอสิ่งนี้เลยครับ ผมหงอกผมขาว บางทีดูแบบนี้ไม่รู้นะครับ แต่พอแหวกเข้าไปแล้วแล้วก็โอ้โห ผมหงอกผมขาวเต็มเลยครับ มาดูกันนะครับว่าผมมีอะไรมาให้ นี่ครับ <laughs> แฮร์บิลแชมพูปิดผมขาว เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไร นี่ครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ และยังไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ ยังมีนี่อีกครับ ถุงมือ เพื่อสะดวกสบายในการใช้นะครับ และเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า2อันนี้จะใช้ยังไง คอยดูครับ แล้วก็อันนี้ครับ ให้เห็นชัดๆนะครับทีนี้เห็นชัดละ นี่ครับ ชโลมให้ทั่วหัวเลยนะครับ ยังมีอีกไหมเอ่ย ยังมีอีก จะได้ไม่เปลืองนะครับ หมดแล้วครับ ที่เหลือก็เอามาชโลมให้ทั่วหัวต่อ เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวจะทิ้งไว้ประมาณ10กว่านาทีนะครับ ครับ ทีนี้ก็มาถึง แฮร์บิลโคโคนัทแล้วนะครับ ชโลมให้ทั่วหัวเช่นเคยนะครับ ชโลมให้ทั่วหัวแบบเดียวกับเมื่อกี้นี้เลยครับ วิธีทำไม่ต่างกันเลย แต่ทีนี้ทิ้งไว้แค่ประมาณ5นาทีพอครับ อันที่แล้วผมทิ้งไว้ประมาณ10กว่านาที แล้วเดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงครับว่าจะเป็นยังไง ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแฮร์บิลแชมพูปิดผมขาว <laughs> ดูเลยนะครับ ผมหงอกยังไม่เจอเลยครับยังไม่เจอสักเส้นเลย วิธีใช้ก็ใช้ง่ายนะครับกลิ่นก็หอมพกพาไปไหนก็สะดวก กลิ่นหอมกว่าที่คิดเยอะเลยครับตอนแรกผมก็กลัวว่ากลิ่นจะแรง สำหรับใครที่อยากจะใช้บ้างนะครับผมก็จะแนะนำช่องทางการซื้อให้นะครับก็คือที่ 7-Eleven ทุกสาขา รวมทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ Line แอดด้วยครับ ยังไงลองดูนะครับ